สนับสนุนโดย ฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์ลามิน่า
เป็นเพื่อนเสมอ
พิซซ่าฮัท
ผูกพันด้วยใจเพราะฉันรักเธอ
นี่ไงจ๊ะ รูปถ่ายตอนมหาวิทยาลัย ตอนที่พี่กับน้องดวงใจเป็นแฟนกันในวันวาเลนไทน์
แต่พี่ละจีบใครไม่เคยสำเร็จไม่ใช่เหรอคะ
ก็น้องดวงใจไงจ๊ะคือช่วงนั้นพี่ปิดข่าว
ปิดข่าว
คือพี่ไม่อยากเห็นน้องหนอกับไอ้เอกเนี่ยโกรธกันแบบผิดๆไง พี่ก็เลยยอมเปิดเผยความจริงเนี่ย
ถ้าตอนนั้นยายดวงใจคบกับพี่ละจริงๆ แสดงว่าพี่เอกพูดถูก อ๋อ เพราะตอนนั้นน่ะหนอ ต้องให้ของขวัญขอบคุณคนเยอะแยะมากมาย รวมทั้งพี่เอกด้วย
ทีนี้ เชื่อพี่เอกแล้วใช่ไหมจ๊ะ
พี่เอกอ่ะ เจ็บมากไหมอ่ะ โอ้ นี่เดี๋ยวหนอไปเอาผ้าชุบน้ำแข็งมาประคบให้เนาะ
จ้า
โอ้ยขอโทษนะ
โอ้ยไม่ต้องกระแอมขนาดนั้นก็ได้ไม่ลืมหรอกไม่ทำเป็นทวงแหม ก็ร่อนใช้ได้เลยนะเราอะ
โอ้โหนี่ฉันต้องขุดรูปที่ไปขอถ่ายกับน้องดวงใจมาให้ดูเลยนะเว้ยเนี่ย
รู้แล้วนะเอาเป็นว่าแกอยากได้ชุดไหนอัลบั้มชุดไหนเนี่ย ฉันยกให้หมดเลย
โอ้โห
นี่เป็นแผนหลอกน้องหนอคนเดียวเลยใช่ไหม
ไอ้เอกคิดคนเดียวเลยจ้ะ
เอา ไอ้
เป็นไงครับเหมือนนักบินไหมครับ
ก็เกือบเหมือนนะคะ แต่ไม่เป็นไรลองนี่ดูค่ะ
นะครับ เฮ้ย พี่กวินเกาหลีขนาดนี้เลยเหรอครับ ไม่ไหว
จะทำยังไงให้เหมือนพี่กวินอีกดีนะ ทำผิวสีแทน ใส่รองเท้าเสริมส้น นี่แหละ
แต่มันจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ
เอาเถอะยังไงความรักเนี่ยมันก็ทำให้คนตาบอดอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่รับรองเลยนะคะว่าถ้าเกิดพี่ไอติมเห็นพี่สามแบบนี้จะต้องใจละลายแล้วก็ยอมไปดูหนังกับพี่สามแน่นอนค่ะ
แน่เหรอครับ
แน่ค่ะ พร้อมแล้วสู้ๆลุยเลยค่ะ เดินดีๆสิคะพี่สาม
ขอโทษครับมันมองไม่ค่อยชัดนะครับ
นี่ไดอารี่คุณเหรอ
เฮ้ย
ลืมหูลืมตาก็ยังดีกว่าลืมใจ ยามส่องกระจกทีไรอย่าลืม
คุณรู้ได้ไงว่าฉันเขียนอะไรอ่ะ
นี่ไง เขียนกลอนเป็นปึกเลย
ยุ่ง
ชีวิตฉันจารึกด้วยหมึกที่ฉันเขียนเป็นเรื่องราวตามที่ฉันคิดและลิขิตด้วยมือของฉันเองโอ้ยคมมาก เขียนเก่งจะตาย คุณอยากเป็นนักเขียนเหรอ
ยุ่ง
เอาจริงๆนะ คุณเขียนน่ารักดีออก ทำไมไม่อยากเป็นนักเขียนเหรอ
ใครบอกว่าฉันไม่อยากแต่ทำไงได้อะก็นักเขียนมันเงินน้อยนี่ รู้งี้นะตอนเด็กๆฉันขยันเรียนให้มากกว่านี้ แล้วไปสอบเป็นนักบินก็ดี
เป็นนักเขียนดีกว่าอิสระจะตายทำงานที่ไหนก็ได้
เป็นนักบินอิสระกว่าตั้งเยอะได้ไปเที่ยวหลายที่
ไม่จริงหรอกนักบินน่ะกฎเกณฑ์เยอะจะตายเครียด
แต่นักเขียนรายได้น้อยนะคุณ
นักบินน่ะเสี่ยงจะตาย
นักเขียนก็เสี่ยงอดตาย
นี่ผมเริ่มงงแล้วนะว่าตกลงใครอยากเป็นนักเขียนใครอยากเป็นนักบินกันแน่ คุณมองเห็นแต่ข้อเสียของการเป็นนักเขียน ผมว่าคุณกลัวว่าถ้าได้เป็นแล้วอ่ะมันจะไม่เป็นอย่างที่คุณหวังไว้ใช่ไหม
อ้าวแล้วคุณไม่กลัวเหรอคะ
ก็เคยกลัวนะ แต่ผมกลัวไม่ได้ทำมากกว่า อย่างนั้นอะเศร้าแย่เลย
ก็จริงของคุณนะ
กวิน ฟ้า แพ็คของบริจาคเสร็จแล้วเหรอจ๊ะ
ค่ะเดี๋ยวฟ้าโทรตามป้าหนอเนี่ยเราก็จะไปบริจาคกันแล้วค่ะ
คุณนิดาหาคนไม่ทันเหรอครับ
ใครบอก เด็กๆ โอ้
เยอะเลยค่ะ
นั่น เห็นไหมขอบใจนะขอบใจนะนี่พอพี่บอกชื่อโครงการนิดา Charity เท่านั้นเองโอ้โหคนสนใจกันยกใหญ่เลยอะโอ้โหนี่สงสัยจะจำดีเจคุณนิดาได้แน่ๆเลยอะ ฝากแยกของหน่อยสิเดี๋ยวมีมาอีกล็อตนึงนะ
ค่ะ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 ขอบคุณนะคะคุณนิดา
ขอบคุณครับ
โอ้ เยอะเลยอ่ะคุณดูสิ
ถึงแม้ว่าฝันของ